เอาเลยครับผมก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเรื่องผนึกเทพบัลลังก์ราชันก็หากใครอยากดูเรื่องนี้แบบถูกลิขสิทธิ์เนี่ยก็ที่ WeTv เลยครับก่อนไปรับชมเนี่ยยังไงก็ฝากกดไลค์ให้กับเราด้วยนะครับเราบอกก่อนเลยว่าหากผมพูดชื่อตัวละครตัวไหนผิดเนี่ยก็ต้องขอโทษด้วยคือผมเนี่ยมาทำแทนแอดคนเดิมนะครับพอดีว่าแกเนี่ยไม่สบายนะโอเคเลยครับแล้วก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเราก็ไปลุยกันเลย
กราบสวัสดีชาวซีดัตทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ทางช่องซีดัตของพวกเราก็มีระบบสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากใครที่อยากจะดูสปอยล่วงหน้าก่อนใครก็สามารถสมัครที่หน้าช่องได้เลย โดยระบบสมัครสมาชิกนั้นทางเราจะลงอนิเมะถังซานเอาไว้นะฮะ ไม่รู้มีกี่ภาคแต่ก็จะทำยาวๆ จะเอาให้จบกันไปข้างหนึ่งเลย แล้วก็จะมีเรื่องชีวิตราชันเกิดใหม่ด้วยนะครับที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันในเรื่องเทพกาชาอย่าลืมไปสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเราซีดัตด้วยนะครับ
เปิดเรื่องมานะครับมันก็อยู่ที่หน้าประตูมิติอันนึงมันก็มีเสียงบอกว่ายินดีด้วยผ่านการทดสอบแล้วแต่เหมือนว่ามันจะมีอีกด่านหนึ่งครับน้องผู้หญิงที่เดินมาเนี่ยก็สงสัยเลยครับว่าทำไมมันถึงยังมีอีกล่ะแล้วก็ตานไม่ทีครับเธอเนี่ยก็เดินผ่านประตูมิตินั้นมาประตูเนี่ยก็บอกว่าความยากระดับหกดาวอุปกรณ์เสริมทั้งหมดจะอยู่ในขีดจำกัดระยะเวลาในการผ่านไม่มีจำกัดแต่ว่าต้องเอาชนะศัตรูให้ได้ทั้งหมดซึ่งมันก็มีนกเนี่ยบินมาหาเธออย่างไวเลยครับถึงพวกมันจะมาเยอะแต่เหมือนว่าพลังน้องคนนี้เนี่ยจะเยอะกว่านะพอไอ้พวกนกสู้ไม่ได้เนี่ยก็รวมตัวกันคือมันน่าจะเป็นไอ้ตัวนี้เลยครับที่แยกร่างมาเป็นนกมันเนี่ยก็บอกว่าพลังสังหารโหดมากไม่แปลกใจเลยที่เป็นผู้สืบทอดที่นายท่านเลือกถ้างั้นเนี่ยก็ทำให้ข้าสนุกหน่อยละกันแล้วไอ้หน้ากากนี่เนี่ยมันก็น่าจะเอาจริงแล้วแหละแต่น้องผู้หญิงเนี่ยก็บอกว่าฉันไม่ได้มาเพื่อเล่นสนุกอย่ามาขัดขวางฉันถ้าว่าไอ้หน้ากากเนี่ยก็ไม่สนครับพอความเห็นไม่ตรงกันเนี่ยก็ต้องบวกกันละนะน้องผมม่วงเนี่ยก็เปิดก่อนเลยดิแต่ว่าไอ้หน้ากากเนี่ยมันก็รับการโจมตีไว้ได้นะซึ่งพอทั้งสองได้ประชันกันเนี่ยมันก็สั่นสะท้านไปทั่วเลยทางด้านเพลงเนี่ยมันก็รับรู้ถึงพลังนี้เช่นกันตามมาทางด้านการต่อสู้ทางด้านน้องผมม่วงกับไอ้หน้ากากเนี่ยกำลังสู้กันอยู่เลยครับและเหมือนว่าน้องผมม่วงเนี่ยเธอจะเสียเปรียบแต่ว่าตอนนั้นเองนะครับเพลงเราเนี่ยก็มาช่วยเอาไว้ไอ้หน้ากากเนี่ยงงเลยครับว่ามึงใครวะเนี่ยแต่พอได้เห็นสร้อยคอเพลงเนี่ยก็รู้เลยครับว่าเพลงเนี่ยคือผู้สืบทอดที่แท้จริงแล้วนางนั่นมันใครกันล่ะฐานะน้องผมม่วงเนี่ยก็บอกเพลงว่าถ้าจัดการเจ้านี้ได้จะทำให้พวกเราไปถึงด่านขับไล่อสูรได้เร็วขึ้นเพลงเราเนี่ยคิดว่าเจ้าหน้ากากเนี่ยไม่น่าใช่ศัตรูมั้งเจ้าเนี่ยก็เบามือลงหน่อยสิไอ้หน้ากากที่โดนมือเนี่ยก็โมโหเลยครับแต่ว่าตอนนั้นน้องผมม่วงเนี่ยเธอก็ใช้พลังอะไรบางอย่างคือไม่รู้ว่าเรียกอะไรครับแต่มันโหดมากเลยโจมตีใส่หน้ากากอย่างแรงแต่ว่าก็ทำอะไรมันไม่ได้หรอกเพราะว่าไอ้เจ้าหน้ากากเนี่ยมันสลายตัวเป็นนกก่อนแล้วก็มารวมตัวกันเหมือนเดิมมาเนี่ยก็บอกว่านี่เป็นการทดสอบถ้าหาว่าชนะมันไม่ได้เนี่ยก็กลับไปอยู่ระดับหนึ่งซะผู้เสมันก็โจมตีมาแต่ว่าน้องผมม่วงเนี่ยก็ฟันกลับไปเช่นกันครับและน้องผมม่วงก็จะใช้พลังเมื่อกี้อีกครั้งเพเราเห็นแบบนั้นเนี่ยก็รีบเข้าไปเตือนเลยครับว่าไม่ได้นะแต่ว่าตอนนั้นน้องผมม่วงเนี่ยก็ไม่สนแล้วเลยครับเพราะว่าเธอเนี่ยผลักเพกออกไปนู่นแล้วเธอก็โจมตีใส่เจ้าหน้ากากเพราะว่าเจ้าหน้ากากเนี่ยก็ใช่ว่าจะยอมโดนดูฝ่ายเดียวนะครับมันก็เรียกนกของมันเนี่ยมาโจมตีสวนกลับไปพอทั้งสองพลังเข้าหวดกันเนี่ยก็เสมอกันครับหายไปนั่นแหละเพเราเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้น้องผมม่วงเนี่ยใช้วัฏจักรทั้งหกไม่คิดเลยว่าจะไม่ได้รับแรงต่อต้านคืนแล้วนี่คือการเพิ่มระดับจากการตื่นลุกของทวยเทพอย่างนั้นเหรอแล้วอยู่ๆครับพระเอกเนี่ยก็ใช้มังกรโจมตีใส่เจ้าหน้ากากทว่าเจ้าหน้ากากเนี่ยก็ reflex อย่างเร็วเลยครับหลบได้ทันเฉยแต่พระเอกเนี่ยก็เข้าไป combo ใส่เจ้าหน้ากากแบบรัวๆทว่าก็ทำอะไรเจ้าหน้ากากไม่ได้หรอกครับเพราะว่าเจ้าหน้ากากเนี่ยมันไวมากเลยมันหลบได้ทุกอันนะทว่าจังหวะที่มันโฟกัสแต่พระเอกเนี่ยน้องผมม่วงเนี่ยก็เข้ามาโจมตี แม้เธอจะโจมตีแรงนะครับแต่ว่าเจ้าหน้ากากเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรนะคือตอนนี้เนี่ยก็กลายเป็นศึกสองต่อหนึ่งแล้วเลยครับแต่แม้ว่าสองต่อหนึ่งก็ช่างนะครับก็ยังเอาไอ้เจ้าหน้ากากไม่ลงนะแถมยังฟันพวกเดียวกันซะอีกเจ้าหน้ากากเนี่ยมันก็แซวๆเลยครับว่าเอ้ยทำไมพวกเจ้าใจไม่ตรงกันล่ะทว่าน้องผมม่วงเนี่ยก็ไม่ได้ตอบมันครับตอบโดยกระบวนท่าแทนนี่แหละคือเธอเนี่ยก็โจมตีอย่างรัวเลยครับแต่ว่าไอ้เจ้าหน้ากากเนี่ยมันก็หลบได้หมดเลยแถมมันหาจังหวะจะโจมตีเธอด้วยแต่ว่าก็มีเพลงเนี่ยมาคอยขัดจังหวะให้แล้วแม้ว่าสองลุมหนึ่งก็เอาไม่ลงจริงๆนะไอ้หมอนี่นะมันก็กวนตีนครับปากดีจัดเลยอะมันก็บอกว่าต่อให้อีกร้อยปีพวกเจ้าก็แตะขนข้าไม่ได้สักเส้นหรอกแล้วก็ตัดมาที่พวกกองกำลังเสริมครับตอนนี้พวกเขาเนี่ยก็เหมือนว่าจะตามตามไปนะแต่ว่าก็ยังไม่ถึงครับแต่ว่าแค่นี้เนี่ยก็รับรู้ถึงพลังการต่อสู้ได้แล้วคือมันสั่นสะท้านไปทั่วหมดเลยฐานะการต่อสู้ของเพกับน้องผมม่วงเนี่ยตอนนี้ก็ยังห้ำหั่นกันอยู่ครับแม้ว่าทั้งสองจะโจมตีเร็วแรงแค่ไหนเนี่ยแต่ว่าไอ้เจ้าหน้ากากเนี่ยมันหลบได้หมดเลยนะแต่ว่าเพเราเนี่ยก็สร้างมาอะไรสักอย่างขึ้นมาแล้วก็จะโจมตีพร้อมกับน้องผมม่วงถ้าว่าไอ้เจ้าหน้ากากเนี่ยก็ไม่ได้ยอมนะครับมันก็เสกดาบลมจำนวนมหาศาลออกมาซึ่งทำให้พวกเพลงเนี่ยต้องหลบไปด้วยแล้วก็เข้าไปตีมันด้วยแต่พอได้จังหวะเพลงเราก็ใช้ skill อะไรบางอย่างเลยครับพันธนาการไอ้เจ้าหน้ากากเอาไว้แล้วน้องผมม่วงเนี่ยก็ใช้จังหวะนี้โจมตีไอ้เจ้าหน้ากากถ้าว่าไอ้เจ้าหน้ากากเนี่ยก็สลายตัวกลายเป็นนกอีกแล้วแล้วมันเนี่ยก็เล็งไปที่น้องผมม่วงนะครับแต่ว่าระหว่างนั้นเนี่ยมันก็สู้กับเพกไปด้วยนะเพกเราเห็นว่าน้องผมม่วงโดนแบบนั้นเนี่ยมันก็โกรธเลยซัดเจ้าหน้ากากแบบเน้นๆถ้าว่าเจ้าหน้ากากนี่ก็ไม่เป็นไรนะแถมมันยังเรียกมีลมออกมาเป็นพันเลยมั้งนั่นเพกเราเนี่ยใช้ skill barrier แต่ว่าก็ทนไม่ไหวนะก็เลยต้องสวมบทเป็นคิริโตะฟันมีดพวกนั้นอย่างก็ว่ามึงเปิดโปรในเมื่อรอดจากคมมีดมหาศาลมาได้เนี่ยเจ้านกเนี่ยมันก็พุ่งเข้ามาโจมตีเพกเลยครับถ้าว่าเพกเนี่ยก็บอกให้น้องผมม่วงเนี่ยรวมกันเป็นหนึ่งน้องผมม่วงเนี่ยก็ยื่นมือให้แต่โดยดีนะครับซึ่งน้องผมม่วงเนี่ยก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันนะว่าทำไมตัวเองถึงร่วมกับเพกถ้าว่าเพกเนี่ยก็เคลี้ยงน้องขึ้นไปบนฟ้านู่นครับแล้วหน้าผากของน้องผมม่วงเนี่ยก็มีตาสัญลักษณ์อะไรบางอย่างขึ้นมาแล้วก็มีบักษาตัวเองเนี่ยโผล่ขึ้นมาอีกแล้วเหมือนว่ามันเนี่ยจะมอบอาวุธให้กับน้องผมม่วงและในเมื่อปูทางมาแบบนี้เธอก็โจมตีใส่เจ้าหน้ากากอย่างแรงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมเจ้าหน้ากากมันไม่หนีมันดันไปฟันสู้ซะอย่างนั้นก็โดนพลังขนาดนี้ไปเนี่ยก็จะไปเหลือหาอะไรแล้วครับดูเหมือนทุกอย่างจะจบแล้วเนี่ยเพก็รีบเข้ามาหาน้องผมม่วงก็ถามน้องผมม่วงด้วยความเป็นห่วงนะครับว่าเป็นไรไหมเนี่ยแต่ว่าน้องผมม่วงเนี่ยเธอก็ไม่ตอบนะครับมองไปที่แขนเพเราเพิ่งรู้ตัวว่ามันไปแตะอ่างน้องเนี่ยก็เลยรีบปล่อยเพเนี่ยก็ถามว่านี่คือทักษะใหม่ที่เจ้าได้เรียนรู้อย่างนั้นเหรอน้องผมม่วงเนี่ยก็บอกว่าใช่มาเรียกว่าสัมผัสทั้งเจ็ดของเทพแห่งความตายเพเนี่ยก็ถามว่าสัมผัสทั้งเจ็ดกับวัฏจักรทั้งหกนั่นน่ะมันมีผลต่อร่างกายเจ้าหรือไม่น้องผมม่วงเนี่ยก็บอกว่ายิ่งช่วงท่าหลังๆเนี่ยต้องแบกรับพลังของเทพแห่งความตายก็จะหนักมากขึ้นเมื่อกี้เนี่ยข้าเพิ่งใช้แค่กระบวนท่าแรกเพราะงั้นเนี่ยเลยไม่เป็นไรเพเราก็ขอให้น้องผมม่วงรับปากว่าจะไม่ใช้พลังพวกนี้ฟุ่มเฟือยคือเพลงเนี่ยมันก็เป็นห่วงนั่นแหละครับแต่ว่าน้องผมม่วงเนี่ยก็ไม่ได้ตอบอะไรนะเพลงเนี่ยก็บอกว่าแต่ถ้าเจ้าใช้สัญญาได้ไหมว่าเจ้าจะใช้แค่เพียงท่าเดียวข้าไม่อยากให้เจ้าบาดเจ็บนะน้องผมม่วงเนี่ยก็บอกว่าเข้าใจแล้วอีกอย่างเนี่ยไม่ว่าแต่ก่อนพวกเราจะเป็นยังไงเวลาต่อสู้ครั้งหน้าอย่าอยู่ใกล้ข้ามากเกินไปล่ะไม่อย่างนั้นแล้วก็อาจจะโดนลูกหลงจากข้าจนทำให้เจ้าบาดเจ็บแล้วพวกเขาเนี่ยก็จะไปกันต่อแต่ว่าตอนนั้นเจ้าหน้ากากเนี่ยก็ทำอะไรบางอย่างเหมือนกับการยกพลังชีวิตตัวเองให้เพลงนะครับเหมือนยอมรับเป็นหัวหน้าแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยหลังจากทำอะไรเรียบร้อยนะครับเพลงกับน้องผมม่วงนี่ก็เดินออกมาซึ่งก็มาพร้อมกับเจ้าหน้ากากนั่นแหละพวกลูกสมุนเห็นแบบนั้นเนี่ยก็ดีใจนะครับที่หัวหน้ากับรองหัวหน้าเนี่ยกลับมาแล้วไอ้เจ้าผมเขียวเนี่ยก็ถามเพลงว่าต่อไปพวกเราเนี่ยต้องเข้าไปในป่าม่านหมอกแล้วสำรวจเส้นทางกลับไปที่ด่านขับไล่อสูรหรือว่าเก็บองครักษ์ศักดิ์สิทธิ์กันต่อเพลงเราเนี่ยมันก็บอกอะไรสักอย่างนี่เลยครับแต่มันบอกว่าเรายังมีเวลารีบฮือสู้ให้เสร็จพิชิตอีกด่านในรวดเดียวถ้าว่าตอนนั้นพวกที่เหมือนเจ้าหน้ากากเนี่ยก็ออกมา พวกมาเนี่ยก็บอกว่านายท่านพวกเราไม่แนะนำให้ประลองต่อเพราะว่าผู้อาวุโสหมายเลขเก้าเนี่ยแข็งแกร่งมากคือไอ้หน้ากากที่พระเอกเจอล่าสุดเนี่ยคือหมายเลขสิบนะครับเจ้าหน้ากากเขียวเนี่ยก็บอกพระเอกว่าผู้อาวุโสเก้าคนก่อนหน้าล้วนเป็นผู้แข็งแกร่งไม่มีใครพิชิตได้ซึ่งทุกตนเนี่ยล้วนเป็นกลุ่มที่ได้รับความเคารพระดับสูงและหมายเลขเก้าคือสายเวทพระสุธาระดับสูงสุดการทดสอบของเขาดูทรงแล้วน่าจะยากกว่าข้าหลายพันเท่าข้าแนะนำว่าหลังจากที่ท่านเพิ่มเป็นระดับแปดแล้วค่อยไปท้าประลองใหม่ดีกว่าพอลูกสมุนเนี่ยก็เห็นด้วยนะครับแล้วพระเอกเราเนี่ยก็นึกถึงเหตุการณ์ก่อนหน้านี้คือก่อนหน้านี้เนี่ยกลุ่มมันโดนยำมาเละเป็นขี้ครับมานะบอกทุกคนว่าการสู้หลายครั้งมานี้ทำให้พวกเราได้รู้ถึงช่องว่างตัวเองกับผู้แข็งแกร่งเผ่าอสูรองครักษ์ศักดิ์สิทธิ์แต่ละตนล้วนมีประสิทธิภาพในการรบที่ทรงพลังแม้ว่าจะมีโอกาสเพียงเล็กน้อยข้าก็อยากจะต่อสู้ซะหน่อยนะข้าไม่อยากเห็นคนอื่นต้องเกิดเรื่องขึ้นอีกก็คือเพลงเนี่ยมาตัดสินใจว่ามันจะไปสู้นั่นแหละครับหน้ากากเขียวหรือหมายเลขสิบเนี่ยก็บอกให้เพลงเนี่ยตามมามันเนี่ยก็นำพาเพลงไปที่ประตูครับแล้วก็บอกว่านี่คือทางเข้าการทดสอบของหมายเลขเก้าถ้าหากว่าอยากเริ่มการทดสอบก็ไปสัมผัสที่ประตูได้เลยทุกคนเนี่ยก็พยายามเตือนให้เพลงเนี่ยพักก่อนนะแต่เพลงเนี่ยก็ไม่ได้ฟังคำใครนะครับตอนนี้มันจะไปแล้วแหละเจ้าหน้ากากเนี่ยก็บอกให้เพลงระวังตัวด้วยนะเพราะเวทของหมายเลขเก้าเนี่ยไม่สามารถตอบโต้ด้วยสามัญสำนึกได้หลังจากเพลงไปแตะประตูนะครับมันก็โดนดูดเข้าไปแล้วพอเพลงลืมตามานะครับก็เห็นว่ามีรูปปั้นคนเนี่ยเต็มไปหมดเลยเพลงเราเนี่ยก็รู้นะครับว่ามันเนี่ยต้องรีบหาตัวของหมายเลขเก้าให้เจอถ้าว่าไม่ต้องหาเลยครับเพราะมันเนี่ยมาหาเพลงเลยเพียงแค่มันแตะเพลงนะครับเพลงเนี่ยก็รู้แล้วว่ามันโหดพอเพลงเนี่ยขยับไม่ได้เลยครับแล้วตอนนั้นผ้าม่านการแสดงก็ได้เปิดออกรู้ตัวอีกทีเพลงมาอยู่ตรงเวทีและเพลงเนี่ยก็งงแดกเลยครับว่าเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยแล้วรูปปั้นพวกนี้เนี่ยมันก็พูดได้ด้วยนะแต่ว่าตอนนั้นสร้อยคอเพลงเนี่ยก็ทำงานทำเอารูปปั้นรอบๆเนี่ยแตกกระจุยกระจายไปหมดแล้วเจ้าหมายเลขเก้าเนี่ยมันก็มาอยู่ตรงหน้าเพลงคือมันจับมือเพลงไว้ครับแต่ว่าเพลงเนี่ยจะดึงมือกลับก็ดึงไม่ได้ครับเจ้าหมายเลขเก้าก็บอกว่าให้ข้าได้ชำระล้างความรุ่งโรจน์ของท่านใหม่อีกครั้งซึ่งในมุมมองของเจ้าหมายเลขเก้านะครับมันเห็นภาพอะไรบางอย่างนี่แหละแต่ว่าไม่ใช่เพลงนะแล้วก็ตัดมาที่ภาพปัจจุบันนี่เลยครับมันเนี่ยก็ลอยขึ้นไปแล้วก็บอกว่ามันจะทำให้เพลงเนี่ยเป็นผลงานที่สมบูรณ์แบบมากที่สุดแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยจบไปแล้วนะครับยังไงเนี่ยใครชอบเรื่องนี้ก็สามารถไปดูแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ WeTv เลยก่อนลาจากกันยังไงก็ฝากกดไลค์ให้กับเราด้วยนะครับแล้วผมเนี่ยก็ต้องขอโทษที่ไม่ได้เรียกชื่อตัวละครนะครับพอดีว่าผมเนี่ยไม่รู้จักนะแต่ว่าผมเนี่ยก็เรียกแทนเอกลักษณ์มาละกันครับยังไงอันนี้เนี่ยขอโทษด้วยส่วนแอดคนเดิมเนี่ยแกไม่สบายนะครับยังไงก็รอก่อนนะยังไงวันนี้ผมลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับผม
กราบสวัสดีชาวซีดัตทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ทางช่องซีดัตของพวกเราก็มีระบบสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากใครที่อยากจะดูสปอยล่วงหน้าก่อนใครก็สามารถสมัครที่หน้าช่องได้เลย โดยระบบสมัครสมาชิกนั้นทางเราจะลงอนิเมะถังซานเอาไว้นะฮะ ไม่รู้มีกี่ภาคแต่ก็จะทำยาวๆ จะเอาให้จบกันไปข้างหนึ่งเลย แล้วก็จะมีเรื่องชีวิตราชันเกิดใหม่ด้วยนะครับที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันในเรื่องเทพกาชาอย่าลืมไปสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเราซีดัตด้วยนะครับ